เนื่องด้วยค่ะ เมื่อวานนี้อาจิได้เจอกับพี่น้ำระพีพัฒน์ค่ะ ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมาค่ะ ว่าพี่น้ำได้สนใจรถ อี วี ค่ะ หรือว่าวูลิงบิงโกด้านหลังของเรานั่นเอง เราก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ ช่องอาจิ New Car Family จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมกันค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูมวูหลิงสาขาปิ่นเกล้าค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกับตัววูหลิงบิงโก อี วี คันนี้ค่ะ เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และที่สำคัญเลยภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เขาได้ทำการปรับราคาตัวรถมีจำนวนจำกัดด้วยจากราคา สี่แสน ค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลดเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถดาวเริ่มต้นได้ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทด้วย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมตัวรถกันค่ะ กับตัววูหลิงบิงโกคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับมิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถค่ะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และความสูงของตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร มาพร้อมกับระยะฐานล้อค่ะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้ ที่เราจะเห็นอยู่ด้านบนก็คือตัวป้ายค่ะ ที่สามารถวิ่งได้ในระยะทางต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ค่ะ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรค่ะ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และที่สำคัญเลย ค่าไฟค่ะ เพียงแค่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเขาขนาดที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวค่ะ คันนี้ค่ะ ด้วยความที่ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในตัวเมือง ขับขี่ในหมู่บ้าน หรือว่าขับขี่ในพื้นที่ชุมชนที่เป็นขนาดเล็ก หรือว่าขนาดใหญ่แค่ไหนค่ะ คันนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับพละกำลังแรงม้าค่ะ อยู่ที่ หกสิบแปด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ สัญลักษณ์ของวูลิงด้านหน้าค่ะ เราจะเห็นจะมองเป็นปีกนกก็ได้ หรือจะเป็นตัว ดับเบิลยู ก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวปีกด้านข้างของเขาที่เป็นสีเงินตรงด้านนี้ค่ะ มีการตัดเส้นขีดค่ะ บริเวณตรงกลางมาด้วย แล้วก็จะมองให้เห็นกับบริเวณตรงกลางด้านนี้ค่ะ ที่จะเป็นตัวกลางของตัว ดับเบิลยู หรือตัวสัญลักษณ์ของรูปนกนั่นเอง แค่นี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของอาจินะ ก็ถือว่าสวยเหมือนกันค่ะ แต่ที่สวยด้วยเข้ากับด้านหน้าของตัวรถด้วย ก็คือบริเวณตัวกันชนด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราจะมองเห็นได้เลยว่ารถคันนี้เขา ดีไซน์ออกมาเพิ่มด้านหน้าค่ะ ให้น่าใช้งานด้วย มีตัวตัดเส้นขีดที่เป็นสีเงิน พร้อมกับตัวช่องระบายอากาศทางฝั่งบริเวณด้านหน้า หรือช่องรับลมด้านหน้าที่เป็นลวดลายแบบรังผึ้งสีดำค่ะ ตัวชิ้นนี้ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ก็เข้ารับกับตัวด้านหน้าตัวรถด้วย เพราะว่าไฟหน้าของเขาค่ะนี่ค่ะ จะเป็นไฟหน้าแบบรูปแบบ แอล อี ดี ค่ะ และยังมีไฟ Daytime Running Light ค่ะ แบบ แอล อี ดี แบบนี้ด้วย นี่เป็นตัว U นะ แล้วมีสีขีดเส้นด้านล่างค่ะ เพื่อเน้นของตัวไฟด้านหน้าค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟเลี้ยวค่ะ บริเวณด้านล่างก็จะเป็นเส้น แล้วก็จะมีการตัดเส้นขีดเยอะๆให้แบบนี้ค่ะ ทั้งหมด สอง สี่ หก แปด เก้า ค่ะ มันก็จะเป็นการใช้ตัวเลขที่เข้ามาเสริมด้วย ตัวนี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกัน มีระบบ Follow Me Home ให้ด้วยค่ะ ไปมากันต่อค่ะ ตัวนี้จะเขียนเลยไว้เลยว่า Full แอล อี ดี System เดี๋ยวเราจะให้ดูจากฝั่งด้านซ้ายของตัวรถกันก่อน ก่อนที่จะลงมาที่ล้อค่ะ ฝั่งด้านนี้ เปิดได้เลย จากทางด้านหลัง ตัวนี้รองรับทั้งสองระบบในการชาร์จไฟค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี หรือ ดี ซี ฝั่งด้านนี้จะเป็น ดี ซี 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 Type ทู ตัวนี้จะเป็น ซี ซี เอส Type ทู ค่ะ ก็สามารถเข้าสถานีชาร์จ ชาร์จได้เลย ใช้งานได้รวดเร็วเหมือนกัน ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบห้า นาทีค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าประหยัดไฟด้วย ค่าไฟแค่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ระหว่างด้านข้างตรงนี้ค่ะ มากันต่อด้านนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมิติของคิ้วล้อค่ะ ก็จะมีช่วงบริเวณด้านข้างที่เป็นสีดำของคิ้วล้อด้วย ให้ความโปร่งของตัวรถมาค่ะ ตัวยางค่ะ นี่ตัวยางที่เขาให้มาสเปคยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะเหล็กพร้อมฝาครอบค่ะ มีสัญลักษณ์ของวูหลิงมา เราจะเห็นจากทางบริเวณด้านในตรงด้านนี้ด้วยนะ จะมีดิสเบรกด้านหน้าค่ะ เห็นตัวโช้คด้านในที่เป็นโช้คค้ำใหญ่ๆสีดำ ตรงนั้นเนี้ยช่วงล่างค่ะ จะให้มาเป็น MacPherson strut ค่ะ ก็เวลาการขับขี่ที่ใช้งานในตัวรถก็คือสามารถเกาะถนนเข้าโค้งได้เป็นอย่างดีด้วย แม้ว่าตัวรถจะทำออกมาให้เป็นสไตล์มินิมอลด้วยค่ะ กระจกมองข้างค่ะ นี่เราจะเห็นเป็นสี two-tone นะ วันนี้ชุดกับสีตัวรถสีเดียวกันเลย เขาจะเป็นตัวสีถังตัวรถสีเขียวค่ะ ออกพาสเทลเล็กๆน้อยๆด้วย ก็จะตัดกับตัวหลังคาที่เป็นสีดำ แล้วก็กระจกด้านข้างที่เป็นสีดำค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำเงา ไฟเลี้ยวตรงกลางนี่มาให้ค่ะ สามารถพับเก็บปรับพับได้เลย ตัวด้ามจับเปิดประตูด้านนี้ค่ะ เราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นสีเงิน แต่จุดด้านนี้ค่ะ ถ้าเรามองดีๆ มันจะมีเส้นตัดตรงกลางตรงด้านนี้ เป็นสัญลักษณ์ของกุญแจ Keyless Entry มีทั้งฝั่งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายด้วยค่ะ เพียงแค่เราถือตัวกุญแจค่ะ ไว้ใกล้ๆ เราก็สามารถเปิดปิดและล็อกรถได้ทันทีด้วย มาที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ ฝั่งด้านข้างของตัวรถด้านนี้ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือความเว้าของบริเวณตรงตัวถังด้านข้างตรงนี้เขาจะเว้าน้อยๆแต่ทำให้ตัวรถค่ะ ดูโปร่งดูกว้างด้วย ดูสบายตาเลย มีตัวกันกระแทกที่เป็นสีเงินมาให้ค่ะ ชิ้นบริเวณด้านล่างตรงนี้จะเป็นชิ้นเดียวกับประตูด้านข้างค่ะ ประตูบานใหญ่นะ เปิดปิดการใช้งานสะดวก เวลาขึ้นลงใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ เวลาจะเปิดเราก็สามารถเปิดด้านนี้ได้เลย เกือบ เก้าสิบ องศาเลย นี่ก็จะเป็นแบบเฉียงเฉียงตัว V ลงมานิดนึง เวลาก้าวเข้ามานั่งเราก็ก้าวเข้ามานั่งได้เลย แต่เก็บ ศีรษะนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวชน เนี่ยแล้วก็เข้ามานั่งได้แบบนี้ค่ะ นั่งได้สะดวกสบาย ก่อนที่จะพาทุกท่านมารับชมภายใน เราจะพาทุกคนไปดูด้านหลังกันก่อน นี่ค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูห้องสัมภาระท้ายกันก่อน ก่อนที่จะไปลืมไม่ได้ค่ะ ด้านหลัง กับตัวยางแล้วก็สเปคยางด้านหลังค่ะ ตัวนี้ยางจะเป็นยาง Green Max นะ ยาง Green Max เอช พี แล้วก็จะมีสเปคยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กพร้อมฝาครอบเช่นเดียวกัน ระบบช่วงล่างด้านหลังจะเป็น Torsion Beam ค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายกันค่ะ เราจะเห็นว่าตัวหลังคาด้านบนเนี่ย ตั้งแต่ด้านหน้ามาจนถึงด้านหลังเนี่ยมันเป็น slope ลงมาหมดเลย มีสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นสีดำสองเส้น สองเส้นในที่นี้ก็คือด้านบนชิ้นหนึ่ง ด้านล่างอีกชิ้นหนึ่ง แบบเนี้ยเขาเป็นตัวตัดเส้นคาดกันมาค่ะ ก็ถือว่า อันเนี้ยสวย ไม่ต้องเป็นชิ้นเดียวก็ได้ แต่ขอแบบว่าทำออกมาแล้วรูปลักษณ์แล้วก็รูปทรงของตัวรถดูดีค่ะ มีตัวไล่ฝ้าด้านหลัง มีไฟเบรกดวงที่สาม สัญลักษณ์ของวูหลิง แล้วก็ไฟท้ายค่ะ ให้ดูไฟท้ายก่อน ไฟท้ายจะเป็นรูปแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย เป็นสองขีดด้านบน แล้วก็ขีดเส้นหนึ่งด้านล่าง ฝั่งด้านนี้ทุกคนจะเห็นว่าตัวสัญลักษณ์หรือตัวฟอนต์เนี่ย บิงโก บิงเกา หรือว่าบิงกัวก็ได้ มันอยู่ที่เราออกเสียงนะ เพราะว่าเขามีตัวอยู่ขั้นกลาง อี วี ค่ะ นี่มีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังให้ เพราะว่าเขามีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังให้นั่นเอง ในราคาตัวรถที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในรถ อี วี นะ นี่มีตัวคาดสีเงิน มีไฟทับทิมด้านหลัง แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ด้านท้ายตรงด้านนี้ค่ะ มีหูเกี่ยวลากจูงด้านหลังด้วย เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระด้านท้ายกันดีกว่า ห้องสัมภาระด้านท้ายก่อนที่เราจะดันขึ้นค่ะ ตัวนี้เรากดปลดล็อกเข้าที่หนึ่ง แล้วก็กดขึ้นมาได้เลย ห้องสัมภาระด้านท้ายอยู่ที่ สามร้อย กว่าลิตร แต่บอกได้เลยว่าเขายังมีพื้นที่ใช้สอยด้านในให้เราด้วย อยากจะพับเบาะเพิ่มขนาดของห้องสัมภาระด้านท้าย หรืออยากจะพับเบาะเพื่อทำการนอนแคมปิ้ง ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ถ้าพับเบาะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าลิตร สิ่งหนึ่งที่จะให้ดูก็คืออันนี้ค่ะ เขาสามารถเก็บของวางของลงไปด้านนี้ได้เยอะเลย ไม่ได้มีข้างเดียว มีสองข้าง เนี่ยค่ะ เราอยากจะใส่อะไรลงไป เราก็สามารถใส่ลงไปได้เลย ถอดออกได้ด้วย อยากจะยกกล่องนี้ออก เราก็สามารถยกออกได้ค่ะ มันจะมีตัวให้เรายกเห็นไหม สามารถยกออกได้ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน แล้วก็พับเบาะลงไปได้เลย อย่างเช่นถ้าเราต้องการแคมปิ้งใช้ตัวรถให้อย่างคุ้มค่าเลย ไปปิกนิกแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ เราสามารถใช้งานของตัวเบาะลมค่ะ พับเบาะลงไปสามารถปรับได้เรียบเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องผู้โดยสารด้านในแถวที่สองกัน ก้าวขึ้นมา นี่เข้าก้าวเข้ามาได้ง่าย สะดวกต่อการใช้งาน เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟเลี้ยวสักครู่ค่ะ นี่เขามานั่งแบบนี้ได้เลย นี่คือพื้นที่ภายในห้องโดยสารค่ะ สามารถนั่งได้นะ นี่เบาะอาจิไม่ได้เลื่อนนะ ยังไม่ได้เลื่อน ยังไม่ได้ปรับอะไรเลย นี่ก็คืออาจินั่งยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยค่ะ เราสามารถนั่งได้แบบนี้ นี่ นั่งได้แบบนี้ค่ะ นั่งได้แบบสะดวกสบาย ทุกคนจะได้เห็นว่า เห็นไหมว่าเข่าอาจิไม่ชน แล้วก็ศีรษะอาจิด้านบนก็ไม่ชนเหมือนกัน อาจิสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตรค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครที่สูงกว่าอาจิแนะนำว่าให้มาลองนั่งกันก่อน ลองนั่งกันก่อนว่าผู้โดยสารด้านหลังสามารถนั่งได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะปรับเปลี่ยนไปนั่งด้านหน้าก็ได้ นี่ legroom กว้างขวางค่ะ headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชน ที่เท้าแขนก็วางได้เลย เพราะว่าภายในของเขาทำออกมาได้ดีเลย วัสดุเป็นหนังด้วยที่เท้าแขน ถ้าจะให้นอนก็นอนได้ค่ะ นี่นอนได้สะดวกสบาย เบาะเขานุ่มมาก ราคาตัวรถเพียงแค่นี้นะ แต่เบาะตรงนี้นุ่มมาก เพราะว่าเวลาปกติเรานั่งในระยะทางไกลๆ เดินทางไกลๆ สี่ร้อย กว่ากิโล หรือว่า ห้าร้อย กว่ากิโลเนี่ย ตรงเนี้ยเวลานั่งมันจะรู้สึกแข็งใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขาให้มาแบบนุ่มๆเลย นี่ไปกันค่ะ ไปกันที่ฝั่งประตูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ ฝั่งประตูด้านข้างตรงด้านนี้ นี่เลย จะมีตัวปรับกระจก กดกระจกลงแบบนี้ค่ะ กระจกเขาก็ลงเร็วให้เราเร็วเหมือนกันนะ ตัวเปิดก็จะเป็นสีเงิน มีตกแต่งบริเวณด้านข้างให้ดูสปอร์ต ตรงนี้อาจิมองเป็นสปอร์ตนะ เขาจะเปรียบเสมือนลาย Kevlar นี่ค่ะ แต่จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆๆๆวางกันมุมด้านนี้ แล้วก็จะมีที่เท้าแขนที่เป็นหนังพร้อมตัวระบายอากาศ ตัดสีสวยมาก ด้านข้างตรงนี้เป็นสีดำ ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาล ตัดกับสีเบจที่เป็นสีครีม เผื่อใครที่สนใจค่ะ อยากจะเข้ามาทดลองขับ อยากจะมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็มาได้ที่วูหลิงสาขาปิ่นเกล้าค่ะ ยังลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเขามีการอัปเดตข่าวสารมาว่าเดือนหรือว่างานมอเตอร์โชว์วูหลิงไม่ได้ไปจัดแสดงโชว์ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้เขาปรับราคาลงแล้วมีลูกค้าสนใจเป็นจำนวนมาก เขาก็จะพยายามทยอยส่งมอบรถให้กับลูกค้านั่นเอง แต่ถ้าใครสนใจก็มาที่นี่ได้เลยนี่ค่ะ ฝั่งของทางด้านขวาอ้อลืมไปเราต้องดูด้านหน้ากันก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ให้ดูตัวชาร์จเป็น ดี ซี ไปแล้ว ดี ซี Type ทู เอ ซี ก็สำคัญเหมือนกันเผื่อที่เราจะใช้งานของตัวปลั๊กไฟบ้าน ก็คือด้านนี้ค่ะ นี่ก็ใช้งานได้สะดวก เพราะว่าด้วยความที่เราก็ใช้รถ อี วี อยู่แล้ว เราก็เน้นชาร์จบ้านอยู่แล้วค่ะ เน้นชาร์จบ้านอยู่แล้ว นอกจากเดินทางระยะทางไกลๆนะ ถึงจะใช้เป็นชาร์จตามสถานีชาร์จค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของกุญแจ keyless มา เปิดฟึบขึ้นมาได้เลย เข้ามานั่ง ตัวเปิดที่เป็นสีเงินค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตัวการใช้งานของกระจกไฟฟ้าสี่บาน อัตโนมัติฝั่งด้านคนขับ มีช่องวางของให้ ช่องลำโพงให้ค่ะ เส้นตัดสีเงินเลย ไปดูด้านในกัน ก้าวเข้ามาด้านในค่ะ เข้ามาด้านในตรงด้านนี้ ตัวเบาะเนี่ยที่จะให้มาในวูหลิงบิงโก อี วี สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จะเป็นเบาะทางด้านคนขับที่เป็นไฟฟ้าค่ะ นี่ปรับ เลื่อนได้เร็วด้วย ปรับเลื่อนเลย แล้วก็ปรับขึ้นได้ ปรับขึ้น ปรับเบาะขึ้นได้แบบนี้ค่ะ ปรับลงก็ได้ แล้วก็ปรับเอนได้เลย ใช้งานง่ายค่ะ สะดวก เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราด้วยค่ะ หรือว่าใครที่ชื่นชอบสไตล์ตัวรถที่เป็นแบบมินิมอลแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เลย หาที่จอดรถได้ง่ายขับขี่ได้คล่องด้วย พวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้สองทิศทาง ก็คือ กดสลักลง ปรับดันขึ้น ดันลงค่ะ ปรับดันขึ้นดันลงเท่านี้เลย สามารถปรับการใช้งานได้ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งานให้เราด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของการใช้งานพวงมาลัยไปแล้ว เราจะพาทุกคนมาดูฝั่งด้านข้างตรงนี้บ้าง ตรงนี้ก็จะมีปุ่มปิดการลื่นไถลของรถให้ค่ะ ปรับระดับไฟด้านหน้าตัวรถให้สามระดับ ปรับกระจกการใช้งานของตัวรถสามารถปรับได้เลย นี่ปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะ นี่ค่ะ มิติมุมมองของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันเนาะ เราก็สามารถปรับตรงด้านนี้ได้เลย ฝั่งด้านนี้ก็จะมีตัวปิด ตัวปิดตัวรถ ถ้ากรณีที่เราไม่ได้ใช้รถ เราก็สามารถปิดด้านนี้ได้เลย แต่ถ้าเราต้องการที่จะสตาร์ทรถง่ายๆเลยค่ะ เพราะเขาไม่มีปุ่ม push start ทำการเหยียบเบรก เท่านี้ก็สามารถสั่งสตาร์ทแล้วขับรถออกไปได้เลย ด้านล่างก็จะเป็นตัวเปิดของฝากระโปรงค่ะ ที่เราจะได้ดูตัวมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้า ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ นี่ก็คือ Wuling Bingo อี วี ค่ะ และเดี๋ยวจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารกันด้วยค่ะ ไปกับจีด้านโน้นกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ